สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มีเว็บขุด Bitcoin มาฝากนะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับ ก็มาเปิดขุดฟรีกันไว้นะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรนะผม ไม่ได้ลงทุนนะครับผม ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ จะลงทุนนะครับผมก็จะพาไปดู ขั้นต่ำ การฝากลงทุนนะครับ วิธีการลงทุนนะผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าพลาดเว็บเคมตัวนี้นะครับผม ที่ผมเพิ่งลงไปล่าสุดนะครับเว็บเคมUSDT นะครับผม เว็บนี้ก็เคมได้เยอะนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการสมัครนะครับผมวิธีการเปิดขุด พอคลิกลิงก์ไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าตาหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมสมัครรับโบนัส5 ดอลลาร์นะครับผม แรงขุดที่เรา ได้รับนะครับ ก็จะอยู่ที่500กิกะเฮิรตซ์นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะได้ 2% ถึง 6% ต่อวันนะครับผม นี่นะจำนวนผู้ใช้นะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่1874 คนนะครับ1วันการทำงานนะครับผม วิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเริ่มต้นในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดเข้ามาจากนั้นให้เพื่อนใส่ชื่อผู้ใช้หรือ username นะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับผมจากนั้นให้เพื่อนใส่อีเมลของเพื่อนนะครับ ในส่วนของ2ช่องนี้ครับก็จะเป็นรหัสผ่านหรือ password ในการเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นกด reCAPTCHA ให้เรียบร้อยนะครับผมกดสร้างบัญชีในส่วนของด้านล่างนี้ไปได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าแดชบอร์ดการขุดของเรานะครับผม นี่นะครับ แรงขุดของเราที่ได้รับฟรีมานะครับ500กิกะเฮิรตซ์ต่อวินาทีนะครับผม ผมก็ได้ทำการเชิญเพื่อนไป1คนนะครับลองเชิญนะครับ ลองเชิญมา1คนนะครับ ขออภัยนะผมมือไปโดนนะครับ เชิญเพื่อน ผมเชิญเพื่อนมาก็ได้รับ1กิกะเฮิรตซ์นะครับผมต่อ1คนนะครับ นี่ก็กำไรรายวันของเรานะผมอยู่ที่ 2% นะครับ ผมก็เปิดขุดไว้แล้วนะครับผม ก็มีหลายเหรียญให้เพื่อนเลือกขุดนะครับ ก็มาเปิดขุดฟรีกันไว้นะครับผมตรงนี้ในส่วน ที่ผมเปิดขุด ฟรีไว้นะครับผม การเปิดขุดนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาให้สุดนะครับผมให้เต็มร้อยแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยขุดฟรีกันไปได้เลยนะครับผม ถอนได้ไม่ได้สำหรับสายฟรีเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับเมื่อผมถึงยอดถอนนะครับผม สำหรับใครที่จะลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับผม ในส่วนของวิธีการฝากนะครับ ก็กดเข้ามาที่เงินฝากตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นสกุลเงิน ที่เขา รองรับในการฝากนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ยอดขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำการถอนนะครับ ขั้นต่ำการถอนขั้นต่ำการฝากนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าฝากถอนเท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะดูยอดขั้นต่ำก็เข้ามาที่คำถามที่พบบ่อยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับผม จะเจอครับ นี่นะครับจำนวน เงินฝากขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ก็กดดูนะครับผมไม่มีขั้นต่ำการฝากนะครับผม สำหรับเงินฝากนะครับ จำนวน ขั้นต่ำการถอนนะครับก็กดคลิกในส่วนตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูขั้นต่ำการถอนตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผม ขุดฟรีได้ขุดนะครับ สายฟรีถอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนะครับ เปิดขุดไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ส่วนของการ แนะนำเพื่อนนะครับก็กดเข้าที่การอ้างอิงนะครับผม จากนั้นกดคัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ระดับ การอ้างอิงก็จะอยู่ที่2ระดับนะครับผมระดับ1 5% ระดับ2 10% ประมาณนี้นะครับ วิธีการถอนนะครับผม กดเข้าที่ถอนหรือ withdraw นะครับ นี่นะครับผม เพื่อนๆต้องการถอนเหรียญไหนนะต้องการถอนเหรียญนะครับที่เพื่อนๆ ขุดไว้นะครับผมก็ กดถอนในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อถึงยอดถอนนะครับ นี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกรอกขั้นต่ำของเพื่อนๆนะครับที่ต้องการถอนนะครับผมจากนั้นคัดลอกที่อยู่กระเป๋ามาใส่นะครับ จะเป็น กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดถอนตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมลองกดถอนนะครับ นี่นะครับผมเขาก็จะบอกยอดขั้นต่ำนะครับ 0.07 Bitcoin Cash นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของใครที่จะตามผมมาทำนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม สายฟรีก็รีบมาเปิดขุดฟรีกันไว้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์เพิ่งเปิดได้แค่วันเดียวนะครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมพยายามจะหาคลิปหาเว็บดีๆนะครับเว็บสำหรับสายฟรีหรือว่าเคมดีๆเว็บเคมสามารถถอนได้ทันทีอะไรประมาณนั้นนะครับผมจะหามาให้เพื่อนๆได้มีทำฟรีกันนะครับผม ก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนก็1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ